Volumeup Channel เปิดโลกการอ่านหนังสือที่มากกว่าแค่การอ่าน
สมานไปโรงเรียนตั้งแต่เช้า เจอเพื่อนในห้อง ทุกคนต่างก็ฟุ้งกันแต่เรื่องแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์ บางคนว่าแสนศักดิ์ไม่น่าไว้หนวด แต่บางคนก็แย้งว่า ไว้หนวดแล้วดี จะทำให้คู่ต่อสู้หวาดเกรง สมานไม่ออกความเห็นในเรื่องแบบนี้ เขารู้ลึกกว่านั้น เขาเล่าให้เพื่อนฟังว่า เมื่อปี 2516 สมัยที่ชกมวยไทย แสนศักดิ์เคยชนะคะแนนวิชาญน้อยพรทวี เมื่อแก้ตัวอีกที ก็แพ้วิชาญน้อยจนได้ ปีต่อมาขึ้นชกกันอีก เขาชกวิชาญน้อยหลับคาเชือกในยกที่3แฟนมวยเวทีราชดำเนินโห่ร้องด้วยความตกตะลึง วิชาญน้อยเป็นนักมวยที่ดังที่สุดในปีนั้น นอกจากนี้ยังแพ้คะแนนพุทธ ล้อเหล็ก2 หน ล่าสุดสามารถเอาชนะคะแนนได้อย่างขาดลอย แววของแชมเปี้ยนโลกเริ่มปรากฏขึ้นตอนนั้น เพื่อนๆที่สนใจมวย ฟังจนตาค้าง ศักดิ์ชัยเดินเข้ามาในห้อง พรรคพวกหันไปมอง ศักดิ์ชัยถามสมานว่า รู้ข่าวแสนศักดิ์แล้วหรือยัง สมานพยักหน้า เขาไม่อยากโม้ต่อหน้าเพื่อน ประเดี๋ยวศักดิ์ชัยจะเอาไปเล่าให้คนในค่ายฟัง คนขี้แพ้อย่างเขาได้แต่เก็บงำความตื่นเต้นเอาไว้ในอก แต่ศักดิ์ชัยเป็นเพื่อนคนเดียวที่ไม่ล้อเรื่องแพ้บ่อย เขาบอกทุกคนว่า แสนศักดิ์เป็นยอดดวงใจของสมาน เพื่อนๆร้องโอ้ แล้วก็อยากให้ฟังเรื่องของแสนศักดิ์อีก พ่อเขาชื่อนายประยูร แม่ชื่อนางย้วน นามสกุลมั่นศรี สมานว่า รู้ถึงชื่อพ่อแม่เลยหรือ ศักดิ์ชัยเลิกคิ้ว รู้มากกว่านั้นอีก สมานอวด ตัวแสนศักดิ์เอง ชื่อบุญส่ง เกิดวันที่ 3 สิงหาคม 2494 ชกมวยครั้งแรก ชื่อแสนแสบ เพชรเจริญ ชกที่บ้านนอก 10 ครั้ง แพ้เสีย 7 ต่อมาพี่ชาย ก็เอาไปฝากค่ายเมืองสุรินทร์ที่กรุงเทพ ซ้อมอยู่ 2-3 เดือน ได้ขึ้นชกกับสิงห์ณรงค์สิงห์บางซ่อน โดนน็อกแค่ยก 2 แล้วก็โดนตบ ตั้งแต่นั้นเรื่อยมา จนกลายเป็นแชมป์โลก สมานสรุปเมื่อได้ยินเสียงออดดังขึ้น เป็นสัญญาณให้นักเรียนไปยืนเข้าแถวหน้าเสาธง ศักดิ์ชัยเดินเข้ามากอดคอ เหมือนชีวิตมึงเลย สมานหันไปมอง เขาไม่แน่ใจว่าเพื่อนพูดเย้า หรือว่าพูดเพื่อให้กำลังใจ แต่ไม่เห็นแววที่แน่ชัด ว่าพูดเพื่ออะไร เขาก็เลยไม่อยากโต้เถียง พวกนักมวยในโรงเรียน ต่างก็ยืนเข้าแถวปนกับนักเรียนอื่นๆในห้องใครห้องมัน ชั้นใครชั้นมัน เตี้ยหันมายักคิ้วให้สมานนิดหนึ่ง สมานระแวง ไอ้ควายนี่ชอบทับถมคนล้ม เขาไม่ค่อยอยากคุยด้วย เรียนก็โง่ ต่อยก็โง่ ชนะทุกครั้ง ก็ด้วยการใช้กำลังจนหน้าแหกยับเยิน ไม่เคยเห็นมันดูเชิง และออกศิลปะแม่ไม้มวยไทยแม้แต่หนเดียว ต่างกับดาราเดช ซึ่งวางตัวดี ไม่เคยพูดข่มให้สมานรู้สึกต่ำต้อย เพื่อนในห้องต่างก็รักใคร่ ไม่เคยได้ยินดาราเดชโม้เรื่องมวยให้ใครฟัง ระหว่างที่สมานเดินเข้าไปยืนแถวหลังผ่านดาราเดช เขาหันมายิ้ม ไอ้แสบแน่มาก เขาว่า สมานยักคิ้วให้ แล้วก็เดินไปยืนเข้าแถวรวมกับนักเรียนในชั้น ร้องเพลงชาติจบ ครูใหญ่ซึ่งชอบกีฬาหมัดมวย ก็ออกมาให้โอวาท ก่อนอื่น แกเล่าด้วยน้ำเสียงภาคภูมิใจว่า ประเทศไทยของเราได้แชมเปี้ยนโลกเพิ่มขึ้นอีก1คน และก็เล่าประวัติของแสนศักดิ์อย่างย่อๆให้นักเรียนฟัง โรงเรียนของเรามีนักมวยถึง4คน ครูหวังว่านักเรียนเหล่านี้ นอกจากจะทำชื่อเสียงให้แก่โรงเรียนของเราแล้ว ยังทำชื่อเสียงให้กับจังหวัดด้วย ต่อไปคงจะสร้างชื่อเสียงให้แก่ประเทศ เหมือนกับแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์ด้วย พูดจบ นักเรียนทั้งหมดก็เงียบ ได้ยินกระทั่งเสียงลมสะบัดพื้นธงดังผึบๆ สมานก้มหน้านิ่ง ใจหนึ่งเขาไม่อยากคิดว่าตัวเองจะได้เป็นแชมป์ แต่อีกใจหนึ่ง เขาก็หวังว่าวันนั้นจะมาถึง เขาออกฤทธิ์ให้น้าดวงได้สำนึก บางทีอาจสะบัดตูดออกจากค่ายเสียเฉยๆ ไม่พูดกับแกแม้แต่สักคำเดียว ครูใหญ่ยังคงให้โอวาทเกี่ยวกับเรื่องทั่วๆไป เช่นเรื่องรักษาความสะอาด มีวินัย และตั้งใจศึกษา หลังจากนั้นครูฝ่ายปกครอง ก็ขึ้นประกาศรายชื่อนักเรียน ที่โดดเรียนในชั่วโมงสุดท้าย หนีออกไปทางรั้วลวดหนามด้านทิศตะวันตก ว่ามีใครบ้าง ครูเชิญนักเรียนเหล่านั้น ออกมานอกแถว มายืนโชว์ตัวที่หน้าเสาธง 1. นายสมยศรักการดี 2. นายสมานศรีสด 3ได้ยินชื่อตัวเองแล้ว สมานรู้สึกหมดอาลัย ไม่รู้ว่าหมาตัวไหนคาบข่าวไปบอกครู หรือมีไอ้ตัวที่ใจเสาะสุดขีด สารภาพออกมาจนหมดไส้หมดพุง เมื่อวานเขาไม่ได้ตั้งใจหนีแม้แต่นิดเดียว แต่เพื่อนดันชวนออกไปนั่งกินไอศครีม นั่งดูสาวหน้าโรงหนัง อีกอย่าง วิชาพละ สมานก็เบื่อเต็มที วิ่งไปวิ่งมารอบสนามท่ามกลางอากาศร้อนจ้า ครูก็บ้า เที่ยวพาเด็กตากแดด สมานรู้สึกว่า ตัวเองก็เป็นนักกีฬาอาชีพ วิ่งทุกเช้าเย็นอยู่แล้ว ไม่เห็นจะต้องมาเรียกเหงื่อในชั่วโมงเรียนอีก เขาก็เลยตัดสินใจลอดรั้วออกไปทางชายป่ากับศักดิ์ชัย แล้วเดินอ้อมไปทางหลังบ้านพักครู โบกรถสองแถวนั่งเข้าเมือง มานั่งหายใจทิ้ง ดูสาวไปจนถึงเวลาซ้อม ไม่นึกเลยว่า จะโดนทำโทษในเช้านี้ เป็นข่าวร้าย ที่มาพร้อมกับข่าวดีของแสนศักดิ์ สมานสงสัยว่า ตอนที่แสนศักดิ์เรียนหนังสือ โดนครูเรียกออกไปยืนหน้าเสาธง และฟาดให้นักเรียนคนอื่นๆได้ดูบ้างหรือเปล่า สมานเดินหน้ามุ่ย ไปยืนต่อหน้าครูฝ่ายปกครอง เขามองเพื่อนที่หนีด้วยกันอย่างโกรธๆสงสัยว่า1 ใน 4คนนี่แหละ ที่เป็นคนปากโป้ง เขาจะสังเกตดูตอนที่ครูตี ถ้าคนไหนโดนไม่หนัก ตีแค่เบาๆแสดงว่าต้องเป็นไอ้หมอนี่ เขาจะหาเรื่องต่อยปากมันสักหน สมานเป็นคนแรกที่ถูกครูลงโทษ เห็นไม้เรียวยาวเมตรกว่าแล้ว ใจคอไม่ค่อยดี เทอมนี้หนีเรียนกี่หนแล้ว ครูเดาะไม้เรียวกับมือจำไม่ได้ครับ สมานขี้เกียจนับ วันหลังหนีอีกจะเชิญผู้ปกครองมาที่โรงเรียน สมานก้มหน้า เขานึกถึงแม่ ถ้าแกมาโรงเรียน เพราะเหตุนี้ กลับบ้านเขาต้องโดนอีกรอบ ถ้าเรื่องนี้รู้ไปถึงหูน้าดวง เขาเป็นต้องโดนล้อ ต่อจากเรื่องชกแพ้ติดกันถึง 5-6 ครั้ง หนีทำไมไม่เห็นจำเป็นเลย ครูทำหน้าละเหี่ยใจ แล้วก็บอกให้เขากอดอก วันนี้คนละ3 ทีพูดจบ ครูก็เงื้อไม้เรียวขึ้นสูง เล็งที่ก้นของเขา ทดลองดีดเบาๆ2 ครั้งก่อน พอให้เป็นแนวทาง จากนั้นก็หวดควบเสียงดัง ได้ยินกันทั่ว นักเรียนหญิงที่ใจอ่อนก็ร้องว้ายขึ้นมา นักเรียนชายหัวเราะกันครืน เสียงขวับ ครั้งที่สองดังหนักกว่าครั้งแรก สมานเจ็บจนน้ำตาร่วง เขาเอามือลูบก้นตัวเอง แล้วขยี้แรงๆ หวังจะให้ความเจ็บนั้นหายไปอย่างรวดเร็ว ก่อนที่ครูจะสั่งให้กอดอก และฟาดซ้ำลงไปที่เดิม คราวนี้ สมานถึงกับกระโดด นักเรียนที่ยืนอยู่แถวหน้าต่าง พากันหัวเราะกับท่าเต้นของเขา สมานโกรธตัวเองจนอยากจะร้องไห้ เขาไม่น่าหาเรื่องเลย ไม่รู้จะหนีโรงเรียนทำไม เหมือนอย่างที่ครูถาม ครูพละก็รู้ว่าสมานเป็นนักมวย ซ้อมหรือไม่ซ้อม ก็ได้คะแนนเต็มอยู่แล้ว ครูบอกว่านักกีฬาของโรงเรียน ไม่จำเป็นต้องวิ่งรอบสนาม ถึงคราวเตะฟุตบอล ถ้าไม่อยากเตะ ก็นั่งดูคนอื่นๆ พวกนักกีฬาได้รับสิทธิพิเศษอันนี้ แต่เขาดันหนีตามเพื่อนจนได้ วันนี้คงเจ็บตูดทั้งวัน เดินไปไหนก็อับอายขายขี้หน้า เอาละคนต่อไป ครูบอกให้สมานกลับไปยืนเข้าในแถว สมานจึงไม่อาจสังเกตเห็นได้เลยว่า เพื่อนคนไหนที่ครูตีเบาๆไม่เต็มแรง ชั่วโมงแรกครูสมชายเข้ามาเช็คชื่อ และสอนวิชาเลขคณิต สมานนั่งด้านหลังสุด ความเจ็บทำให้นั่งได้ไม่เต็มที่ รู้สึกอายและโกรธไม่หาย เขาถามเพื่อนๆว่าใครเป็นคนปากโป้ง แต่ก็ไม่มีใครยอมรับ ต่างฝ่าย ต่างก็สงสัยในกันและกัน สมานนึกอาฆาตไว้ ถ้าจับได้เขาจะชกปากให้เลือดกบ ต่อไปจะได้ไม่ต้องมาคบหากัน
อย่าลืมกด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ จาก Volume Up Channel นะคะ
Volume Up Channel เปิดโลกการอ่านหนังสือที่มากกว่าแค่การอ่าน